สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ครับจะมาสอนวิธีการประกอบนะครับ เป็นประกอบเลื่อย ไฟฟ้านะครับ เป็นเลื่อยไฟฟ้าแบบไร้สายนะที่ไว้ตัดต้นไม้ ที่ไม่ได้แบบใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งไม้ได้นะครับ โอเค ประสิทธิภาพนี่ดีมากนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปก็ผมทำลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้แล้วครับ เป็นคลิปตอนที่ตัดใช้งานจริงนะครับ อันนี้จะสอนวิธีการประกอบครับ ประกอบง่ายมากนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรมากมายนะครับ อย่างแรกเลยตอนประกอบเนี่ยให้แนะนำว่าให้เอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ รุ่นนี้มี safety ตรงนี้เป็น safety นะครับ อ่ะ การประกอบเครื่องนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ อันนี้หมุนออกนะครับ เครื่องมันจะมาแบบนี้เลยนะ เครื่องจะมาแบบนี้เลย แล้วก็มีใบเลื่อย แล้วก็ อ่าโซ่ นะครับ เป็นใบ เป็นใบนะแล้วก็โซ่ ให้เราเอาโซ่เนี่ยใส่ ใส่ล้อมรอบตรงนี้ ใส่รอบ แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรยากนะ ก็ใส่ใส่รอบไปเฉย ต่อมาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสลักหมุนๆเห็นไหมจะเป็นหมุนๆได้ ให้เราหมุนออก นะเฉพาะรุ่นนี้นะ รุ่นอื่นผมไม่รู้นะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ ที่คอมเมนต์ได้เลยทำลิงก์ไว้ให้แล้ว นะแล้วเราก็หมุนออก นะหมุนออกมา ออกมา เสร็จแล้วก็เปิด เห็นไหมนี่ก็ใช้งานมาพักนึงแล้วก็ มีเศษ เราก็ปัดปัดปัดเศษนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีที่น็อต เอาไว้ขันนะครับ ขันความแน่น ความหย่อนของโซ่นะครับ ตัวโซ่นี่แหละ นะถ้ามาตรฐานเนี่ยก็ไม่ต้องไปหมุนมัน นะครับ เอาใส่ใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการใส่เนี่ยก็หยิบขึ้นมาเลย ผมอาจจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าอีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ นะแล้วก็หยิบโซ่มาเลยนะครับ ไม่ มันไม่ได้คมมาก นะครับ ไม่ได้บาดอะไรแล้วก็แต่แต่ก็ระวังนิดนึง นะครับ แล้วก็เอาโซ่เนี่ย มาวาง มาวางแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมมาวางตรงนี้ ตรงนี้ก็จับนิดนึง นะครับ อาจจะผมแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเราก็ตรงนี้จะมีร่องก็เราเสียบร่องไปเลย นะครับ ตรงนี้ก็ขยับเนี่ยขยับตรงนี้ตรงแกนหมุนๆเนี่ย ขยับให้มันเข้ากับร่องโซ่ตรงนี้ครับร่องโซ่ตรงนี้ มันก็จะเข้าพอดีเปี้ยเลยนะตรงนี้ก็ จับเข้าร่องใหม่ ถ้าจะใช้แล้วอยู่แต่มันโซ่มันหลุดเนี่ยเราก็ถอดออกมาใส่โซ่ใหม่ นะครับแต่ถ้าเราต้องการให้แน่นมากเราก็ไปขัน ขันตรงน็อตตรงนี้ที่ผมบอกขันมันจะได้แน่นๆนะครับถ้าแบบนี้ไม่หลุดหรอกนะครับโซ่ไม่หลุดหรอก เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดฝา เราก็ปิดฝานะครับ พอปิดฝาแล้วเนี่ยเราก็เอาตรงนี้ขัน ให้แน่นๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่ผมก็เสียบแบตเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะมี safety นะครับ เนี่ย ถ้าไม่กดตรงนี้มันจะใช้งานไม่ได้ เนี่ยกดไม่ได้นะครับ มันกดไม่ได้ เนี่ยกดไม่ได้ ต้องกดตรงนี้ก่อน พอเรากดปุ๊บ นะกดนี้เราก็กด มันก็ทำงาน โอเค เดี๋ยวลองตัดดู มา มาดูกันดีกว่า อ่ะ คราวนี้มาดูกิ่งไม้นี้แล้วกัน ถ้าอยากดูกิ่งไม้ใหญ่ๆเนี่ย ก็ไปดูที่คลิป ข้างล่างนะครับ ผมทำคลิปไปแล้ว นะครับ มาดูกิ่งเล็กๆกัน เพราะว่าเอากิ่ง กิ่งนี้แล้วกันนะกิ่งนี้นะ แล้วก็เปิด นะครับ เห็นไหมเรียบร้อย เป็นไง โอเคนะครับ นี่เลื่อยไฟฟ้านะครับ ผมบอกเลยว่ากิ่งใหญ่ๆสบาย ต้นใหญ่ๆสบาย อย่างเช่นแบบเนี้ย อย่างเงี้ยตัดได้สบาย แต่ผมไม่ตัด <laughs> ผมยังปลูกอยู่นะ ผมยังไม่ตัด แบบนี้สบายๆนะ โอเคนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยสบายเลย ปกติเราต้องใช้แบบใช้แรงเยอะ แต่นี่ก็ตัดปั๊บปั๊บปั๊บไม่เกินสองวินะขาด โอเคนะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ราคานี้ก็ ห้าร้อยกว่าบาทเองนะครับ ถูกมาก